ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนลำชีกว่า 100 ครอบครัว ยังปักหลักชุมนุมบริเวณหัวงานก่อสร้าง เพื่อเรียกร้องเงินชดเชยจากการสร้างเขื่อน เนื่องจากที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำกินอยู่ในพื้นที่การก่อสร้าง หรือบางส่วนก็ไม่สามารถเข้าไปทำประโยชน์มานานกว่า 5 ปี
มันหลุดทุนใช่ไหม
ปัญหาการจ่ายเงินที่ล่าช้าชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่ามาจากงบประมาณที่จำกัด และการตรวจสอบสิทธิที่ไม่เป็นธรรม ทำให้ชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบยังไม่ได้รับเงินชดเชย ขณะที่งบประมาณในปี 2567 อีกกว่า 190 ล้าน ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายก็ยังไม่เพียงพอ พวกเขาจึงเรียกร้องให้เพิ่มงบประมาณเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านตาดำๆอ่ะคือเดือดร้อนจริงๆบางวันก็ต้องไปรับจ้างไปปลูกมันไปขุดมันแล้วก็ต้องกลับมาอยู่ที่เต็นท์เพื่อจะรักษาสิทธิ์ของตัวเองเราไม่ขัดขวางการก่อสร้างนะคะ เรายินดีที่มีโครงการพระราชดำริในพื้นที่ของเรา เป็นเรื่องดีแต่เหมือนเขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญของชาวบ้านไหมคะก็เลยชาวบ้านก็เลยต้องรวมตัวกัน จริงๆอ่ะรายชื่อจะไม่มีด้วยซ้ำของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ ทีนี้พวกเราก็มารวมตัวกันก็ไปกรมชลประทานที่สามเสนไปกระทรวงเกษตรเพื่อจะไปหาท่านรัฐมนตรีไปหารองอธิบดี เพื่อยื่นหนังสือว่าเราเดือดร้อนจริงๆ
ขณะที่ชลประทานยืนยันว่าเริ่มจ่ายเงินชดเชยชาวบ้านมาตั้งแต่ปี 2563 เป็นเงินงบประมาณกว่า 1,200 ล้านบาท และในปี 2567 อีกกว่า 190 ล้านบาท แต่เนื่องจากพื้นที่ก่อสร้างเขื่อนลำชี มีพื้นที่น้ำท่วมถึงกว่า 18,000 ไร่ มีทรัพย์สินจำนวนมาก แต่การกำหนดราคาทดแทนทรัพย์สินสูงกว่าราคาประเมินก่อนก่อสร้าง ทำให้กรมชลประทานต้องเสนอคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณอีกกว่า 3,000 ล้านบาท เพื่อให้เพียงพอกับผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด
หลังจากที่เราตรวจสอบ ทรัพย์สินเสร็จทั้งหมดเนี่ยเราจะประเมิน รู้ว่าทั้งโครงการจะใช้เงินอีกเท่าไหร่นะครับรวมทั้งหลังจากที่เราดำเนินการรังวัดเสร็จเรารู้ ว่ามีราษฎรกี่รายที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการขนาดใหญ่คณะรัฐมนตรีตอนที่เสนอเปิดโครงการเนี่ยได้อนุมัติให้มีการจ่ายค่าชดเชย พิเศษแทนการจัดแปลงอพยพนะครับซึ่งหลังจากตรงนั้นเนี่ยเราก็จะไปประชุมคณะกรรมการกำหนดราคาในส่วนนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะประเมินค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มารวมกับค่าชดเชยทรัพย์สินต่างๆกับค่าที่ดินนะครับเพื่อจะรวบรวมกรอบวงเงินตรงนี้เสนอคณะรัฐมนตรี
โครงการก่อสร้างเขื่อนลำชีตามพระราชดำริ ครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบล 2 อำเภอจังหวัดชัยภูมิ งบประมาณ 3,100 ล้านบาท กำหนดระยะเวลาก่อสร้าง 6 ปี ตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2567 เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนสนับสนุนพื้นที่การเกษตร บรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่และเขตเกษตรกรรม เป็นแหล่งน้ำด้านการอุปโภคบริโภค อุตสาหกรรมและเพื่อรองรับแผนการพัฒนาให้เต็มศักยภาพในลุ่มน้ำชี ยุทธนาอินทศร ThaiPBS รายงาน